นี่นะคะก็ท่านนิมนต์มาสี่รูปเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ตอนนี้ท่านก็นิมนต์ไปหน้าบ้านป้าหวังนะคะ ป้าหวังก็จะเป็นผู้ที่ใส่บาตรทุกวันนะคะเนาะ เป็นผู้ที่ใส่บาตรทุกวัน เอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านเลยนะคะ คุณวุฒิพงศ์คุณแม่ซ้อแม่ยุด้วยนะคะ นี่คุณแม่ลำพายนะคะย่าตอง พี่กกหูนะคะ น้องพรณภา คุณแม่รายวันนะคะ คุณแม่รัตนานะคะ แล้วก็ ใครอีกเนาะคุณครูอ๋อมเอ่ยหรือยัง คุณประภาดานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ หัวใจพลังบวกนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ส่งหัวใจมาให้นะคะ นี่นะคะ สาธุสาธุคุณน้ำใส สวัสดีค่ะแอดเฟื่องพี่เฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะคุณอวตารลงแล้วเหรอคะ คุณน้ำใสก็สวัสดีนะคะ สาธุสาธุเอาบุญมาฝากนะคะ คุณน้ำใสสวัสดีค่ะ พี่ประภาดา คุณน้ำใสสวัสดีค่ะ คุณเควายวองนะคะ สวัสดีนะคะ
นะฮะ สวัสดีครับพี่เฟื่อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะอีก
ร้อนไหมวันนี้
โอ้โห ไม่ร้อนเลยค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่ร้อนเนาะ
ค่ะ
หนาวใช่ไหม
หนาวค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่มนาหนาวไหมคะ
เป็นไงบ้างข้าวหนึ่งกระสอบโอเคไหม
มาอีกแล้วข้าวหนึ่งกระสอบนี่เดียวเหอะ
ก็นี่ก็ยามเช้าครับทุกคนทักทายยามเช้าทุกคน
ถ้าส่งมาได้ก็ดีอะสิ
ใช่
แหมค่าไปรษณีย์นะมันเกินราคาข้าวแล้วพี่มนา
พี่ไปดูให้แล้วนะพี่นานามานานะครับขอบคุณครับพี่กัลยาณีครับ เอาไปดูให้ด้วยนะครับดัน
คุณน้ำใสสวัสดีค่ะ คุณเควายวองนะคะ
น้ำเรียกชัดเจน
คุณประภาดาสวัสดียามเช้าค่ะ น้องน้ำใส
ตั้งแต่ทำมาก็
นี่นะคะ พี่มนาก็เดินไปแล้ว
ไป
พี่ทองเพียรสวัสดีนะคะ กดให้แล้วแอดเฟื่องกกอกหนาวไหมหนาวแล้วค่ะ พี่หนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะเนาะ อากาศในยามเช้ามันจะเย็นนะคะเนาะมันอากาศมันเย็นอ่ะ มันเย็นจะเยือก โอ้ยโทรศัพท์แอดก็มัวแต่เช้าเนาะ ใกล้ลงแล้วค่ะพี่เฟื่องแต่ต้องหนีมาหาพี่เฟื่องก่อนอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ แอดก็โอกาสนานๆจะมีโอกาสได้เข้าไปดูสักครั้งหนึ่งนะ คุณอวตารนะคะ เราไม่ใส่บาตรทุกวันนะคะ คุณน้ำใสสวัสดีค่ะคุณทองเพียรเดี๋ยวเราไปหน้าปูแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะคุณหว่องเทวา